คุณผู้ชมคะต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นประเด็นดราม่าร้อนสนั่นโลกออนไลน์เลยก็ว่าได้นะคะสำหรับกรณีของนักร้องชื่อดังอย่างพี่หนุ่ม กะลาแล้วก็คุณจูน เพ็ญชุลีนะคะที่ว่าทางด้านของฝ่ายชายอย่างพี่หนุ่มกะลาเองเนี่ยได้มีการออกมาแถลงนะคะฟ้องร้องฝ่ายภรรยาในคดียักยอกเงินบริษัทกว่า 66 ล้านบาทตั้งแต่ปี 2558 จนถึงปี 2566 รวมเป็น 9 ปีนะคะอีกทั้งยังว่าฝ่ายของคุณจูน เพ็ญชุลีเองเนี่ยก็ยังได้มีการออกมาโพสต์นะคะชี้แจงรายจ่ายภายในครอบครัวทันทีจากนั้นเนี่ยจึงเกิดเป็นมหากาพย์ดราม่าและกลายเป็นเรื่องราวที่ชาวเน็ตถกเถียงกันแบบรัวๆในตอนนี้อีกทั้งในเรื่องของการแถลงข่าวของพี่หนุ่มกะลาเองเนี่ยก็มีประโยคนึงนะคะที่ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นกระแสไวรัลในทันทีคือที่ว่าผมร้องเพลงคืนเดียวเท่ากับเงินเดือนเขาคุณผู้ชมคะและนี่แหละบทสัมภาษณ์ดังกล่าวนี้นะคะของพี่หนุ่มกะลาเนี่ยทำเอาชาวเน็ตนะคะถึงกับเอ๊ะกันเลยทีเดียวค่ะแล้ววันนี้นะคะทางเราค่ะจะพามาดูเรทค่าตัวคร่าวๆนะคะของพี่หนุ่มกะลาว่าแต่ละคืนแต่ละโชว์นั้นค่าตัวได้เท่าไหร่กันแน่โดยนะคะประเภทงานโชว์ในกรุงเทพเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณนะคะ 245,000 บาท show time นะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ 60 นาทีส่วนงานโชว์ในต่างจังหวัดนะคะ rate ก็อยู่ที่ประมาณ 245,000 บาทนะคะเวลา show time เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 60 นาทีด้วยเช่นกันคุณผู้ชมค่ะแล้วทีนี้นะคะช่วงเทศกาลในกรุงเทพมหานครเนี่ย rate ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 345,000 บาทนะคะเวลา show time เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 60 นาทีด้วยเช่นกันนะคะส่วนช่วงเทศกาลในต่างจังหวัดเองเนี่ยก็จะอยู่ที่ rate นะคะประมาณ 345,000 บาทเวลา show time เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 60 นาทีด้วยเช่นกันราคานี้ค่าโชว์เท่านั้นนะคะราคานี้เองเนี่ยยังไม่รวมกับ VAT และราคาอาจมีความเปลี่ยนแปลงนะคะกรณีขายบัตรยังไม่รวมราคาลิขสิทธิ์เพลงส่วนค่าเดินทางและค่าที่พักเนี่ยลูกค้าต้อง support ให้ทางทีมงานนะคะลูกค้าต้องมีการเตรียมเวทีแสงสีเสียงตามสเปคของศิลปินโดยทางศิลปินเนี่ยจะส่งให้หลังจากมัดจำงวดแรกเท่านั้นส่วนการล็อกคิวศิลปินเนี่ยก็สามารถทำได้นะคะหลังจากมัดจำงวดแรกเท่านั้นคือ 50% อีก 50% เนี่ยต้องจ่ายก่อนวันแสดงจริง 10 วันนะคะคุณผู้ชมคะโดยข้อมูลดังกล่าวนะคะก็มาจากเว็บไซต์ thai2music.com นั่นเองคุณผู้ชมคะซึ่งนี่แหละนะคะวันนี้เราก็นำเรทราคาของพี่หนุ่มกะลานะคะในขณะที่ว่ามีการออกแสดงโชว์ร้องเพลงนะคะตามงานต่างๆเนี่ยเรทค่าตัวของพี่หนุ่มกะลาเองก็จะตามที่เรานะคะได้นำเสนอไปดังกล่าวนี้เองคุณผู้ชมคะส่วนในเรื่องนะคะของคดีความของพี่หนุ่มกะลาแล้วก็อดีตภรรยาอย่างคุณจูน เพ็ญชุลีเนี่ยจะจบลงไปในทิศทางไหนอันนี้เองเนี่ยเราก็ต้องมารอติดตามไปพร้อมกันอีกทีนึงค่ะ